แต่งขนาดเนี้ย ใครไม่มองกูให้มันรู้ไป เขาคงไม่มองกูแล้วแหละ กลับบ้านดีไหมเนี่ย มีแฟนหรือยังคะ
เอ่อ ให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวอุ๊ย
โอเคอุ๊ย
อุ๊ย พูดแรงไปเปล่า มันนึกคำไม่ออกอะพูดง่ายๆคือฟีลอย่าเสือก
โอเค พูดง่ายว่า
ไงคะ
คือเวลาเราไปกินข้างนอกอะเราอย่าทำให้เขารู้ว่าเรากินไม่เป็น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องของโยชิค่ะ คลิปนี้นะคะ ตื่นเต้นอีกแล้ว หลังจากที่ล็อกดาวน์แล้วก็คลายล็อกดาวน์ไปนะคะโยก็ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยทุกคน แล้ววันนี้นะคะเราจะไปดินเนอร์กับแก๊งแก๊งของเราค่ะ ซึ่งแก๊งที่เราจะพาไปวันนี้ค่ะ ก็คือเป็นแก๊งครอบครัวทิฟฟานี่นะคะทุกคน ก็มีทั้งพี่เอสมอนนะคะ แล้วก็มีทั้งพี่บุ๊กนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเคยไปกินหมูกระทะคุณเปิ้ลไปนะคะ ก็นานสักพักแล้วแหละ ก็กระแสตอบรับดีมาก ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้เรากลับมาจะพาไปกินดินเนอร์สุดหรูนะคะทุกคนบน rooftop แบบวิวกรุงเทพมหานครกับอากาศที่เย็นๆ หลายคนก็คงรู้นะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เดือนธันวาอากาศเย็นมาก อากาศดีมาก ไปกันนะคะ หน้าไม่เอือดอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ เราก็ขออนุญาตบำรุงผิวหน้าก่อนนิดนึงนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยโยใช้มาสักพักแล้วค่ะทุกคน แล้วก็อุ๊ย ตัวนี้ทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ เต่งตึง ผิวอิ่มน้ำ แล้วก็สุขภาพดีมากๆค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเป็น nuzella Skin Repair Serum นะคะ เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะ บอกเลยว่าเนื้อ texture เขา love มากๆ เป็นเนื้อเซรั่มใสๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะหยดลงมือให้ดู นี่เข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยๆไปแล้วเนี่ยผิวหน้าของเรานะคะ ก็จะมีความชุ่มฉ่ำดูสิแก นี่อันนี้ขนาดอยู่ที่ฝ่ามือนะเนี่ย นี่นะคะก็จะชุ่มฉ่ำประมาณนี้เลยค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เซรั่ม nuzella นะคะ มีส่วนประกอบสำคัญนะคะ ก็คือเป็น Miracle Protein ค่ะ เอส เอช อี จี เอฟ นะคะ เป็นโปรตีนที่ฟื้นฟูผิวหน้าแบบขั้นสุดค่ะ พูดง่ายๆนะคะว่าร่างกายของเราเนี่ยยังต้องการโปรตีน ผิวเราก็ต้องการโปรตีนเช่นเดียวกันค่ะ โดยเจ้าตัว อี จี เอฟ นะคะ ก็จะไปกระตุ้นเซลล์ผิวที่ลึกที่สุดนะคะ ให้สร้างอิลาสตินค่ะ แล้วก็สร้างคอลลาเจนนะคะทุกคน ทำให้ผิวเนี่ยเต่งตึงนะคะ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอย ทำให้ผิวสุขภาพดี แล้วก็นุ่มชุ่มชื่นค่ะ และที่สำคัญนะคะ เซรั่ม nuzella นะคะ เขาใส่ อี จี เอฟ นะคะ เข้มข้นถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไอ ยู ต่อ มิลลิลิตร นะคะ ซึ่งเป็นปริมาณที่ดีที่สุด แล้วก็คุ้มค่าที่สุดสำหรับผิวของเรานั่นเองค่ะ โยก็จะใช้เช้าเย็นนะคะทุกคน นี่ ตอนนี้นะคะ เราบำรุงผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็ขอตัวไปแต่งหน้าแต่งตัวกันนะคะ คลิปนี้เราจัดเต็มแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีตัวแม่ครอบครัวมิสทิฟฟานี่มา ถ้าเราแต่งเบาเราตายนะคะ ทั้งพี่บุ๊กและพี่เอสมอน เราจะไม่ยอมค่ะ ลุยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคไปดินเนอร์ในวันนี้นะคะ สวยหรูดูแพงนะคะ กับครอบครัวทิฟฟานี่ค่ะ
ขาดไม่ได้นะถ้าเป็นครอบครัวทิฟฟานี่อ่ะ
หล่อนเป็นหนึ่งในครอบครัวทิฟฟานี่หรอ
เป็นหนึ่งในครอบครัวทิฟฟานี่
ไม่ได
ไม่ได้ป่ะคลิปก่อนมีฉันก็ต้องคลิปนี้ก็ต้องมีฉันป่ะ
้ อ่ะโอเค ไม่งั้นมันจะไม่ตามสูตรนะคะคลิปก่อนเราไปกินหมูกระทะ
ถูก
วันนี้
ก็คือว่าโดนเอาหมูกระทะลวกหน้าอยู่นะคลิปที่แล้วคลิปนี้หล่อนน่าจะโดนเหมือนกัน
หล่อนก็น่าจะโดนค่ะวันนี้คอนเทนต์คือตกบน
แล้วมัน
rooftop วันหน้าเราจะเป็นยังไง
หน้ามันกินแป้งแล้ววันเนี้ยพูดก็พูดนะ
ใช่นะช่วยฉันกินแป้งเพราะว่าหน้าฉันเนี่ยสุขภาพดีเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
นี่จะเอาไปใช้สำหรับเซรั่ม nuzella เนี่ยมันจะแบบไปเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังจะทำให้เราเต่งตึงใช
ทำให้หน้าเราเด้งปะ โอเค่
พวกริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันก็จะดูจางลงนะคะอ่ะเอาไปใช้ไป โอเคค่ะทุกคน
เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนแล้วกัน
เออโอเคหนึ่งในทิฟฟานี่นะคะ ก็ต้องมีคุณฮาร์ด พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันได้ที่ร้านอาหารเลยค่ะทุกคน แต่งขนาดเนี้ย ใครไม่มองกูให้มันรู้ไป เขาคงไม่มองกูแล้วแหละ กลับบ้านดีไหมเนี่ย เอาละค่ะทุกคนขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะ พี่เอสมาแล้วก็พี่มิวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่
ที่ ซี Restaurant and Bar นะคะ ที่โรงแรม Avani Plus ค่ะ
ได้ค่ะ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรคะพี่บุ๊ค
วันนี้นะคะเราจะมา
มากินหมูกระทะอีกหนึ่ง
เอ้ยที่
ใช่
ใช่ไหม
นี่มีหมูกระทะด้วยเหรอ
ตั้งเป้าไว้แล้ว ตั้งเป้าไว้แล้ว วันนี้เราจะมาหาของกินอร่อยๆ แล้วก็เมามอยอัปเดตชีวิตชีวากัน
ใช่ว่าที่แบบ rooftop วิวดีขนาดนี้เนี่ยอาหารน่ะเป็นยังไงบ้างมีเมนูไหนบ้างนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ move มาที่โต๊ะแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้บีบ ตรงนี้เนี่ยบรรยากาศดีมาก
ดีมาก
มันน่ามากับแฟนเนาะ
ๆ มีแฟนหรือยังคะ
เอ่อ ให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวอุ๊ย
โอเคอุ๊ย
อุ้ยพูดอะไรวะ มันนึกคำไม่ออกอะพูดง่ายๆคือ feel อย่าเสือก
โอเคพูดไงว่า อ๋อ
ไงคะ
อุ๊ยขอโทษนะคะพี่บู
จริง
รายการนี้ไม่มีรายการนี้ไม่มีตัดรายการนี้ไม่มีตัดออก
ขอโทษมาก
พี่ตันเหรอ
ค่ะ
แรงนะ
นึกคำไม่ออก
แรงมากโอเค ไม่เป็นไรค่ะตแล้วตอน
ขอโทษนะโยชิ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะพี่บุ๊ค
อันนี้พูดจริงๆนะขอโทษนะไม่ได้
โอเคโอเคเข้าใจ
โอ้ยอย่าซีเรียสหรอไม่ซีเรียสไม่
สนุกสนุก
เอาไม่ซีเรียส
ซีเรียส
สนุก
ใช่ไหม
ขำๆ ไม่ซีเรียส
สนุก
แต่รอบหน้าเราแค่สองคนเนาะพี่เอซอนเนาะ
เอ อ
ล้อเล
จำจ่นตายไม่ซีเรียสจำจนตาย
น อ่ะใครที่สายสายถ่ายรูปต้องมาสายเดท
ใช่ต้องมาแล้วก็ สายเดทนะคะ แล้วก็วิวตรงนี้คือแบบว่า สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะที่เรานั่งอยู่
ใช่
ใช่พาโนรามาสุดๆอืม
เราชอบอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วอากาศอะถ่ายเทแล้วก็เย็นสบายมาก
ใช่
เป็น feel เมกา
หนาวมาก
ถามว่าเคยไปไหม
เมกา เมกาเมกาอะไร
เมกาบางนา
เมกา ค่ะ
แล้วอาหารอะมีสไตล์ไหนบ้างคะ
อันเนี้ย
ทุกประเทศอะค่ะรวมอยู่ที่นี่
ใช่
ใช
หมด ส้มตำปูลงปลาร้า
่
เขาเรียกว่ามากินแบบตัวแม่ป่ะวันนี้
มีหมดถูกต้อง ที่แบบตัวแม่แอบจิบไวน์
แล้วถ้าแบบ มาเราจะเจอผู้ชาย taste แบบไหน
เท่าที่ดูก็จะเป็นแบบสายฝอเนี่ยฉันกินขาดฉันบอกเลย
เออ
มีคนเดินตามแล้วนะเมื่อกี้เนี้ย
สะกิดแล้วนะสะกิดแล้ว <laughs> งั้นเดี๋ยวเรารออาหารกันดีกว่าเนาะ
กินแล้วนะ รอหาใช่
ได้ค่ะ
รอได้ค่ะ เพราะว่ารอมาชั่วโมงนึงก็รอรอมาแล้ว
อ๋อ ขอมาคนแรก
มามาถึงกันเมื่อเลยเนาะ
ก่อนเพื่อนเลยแม
พอการเป็นครอบครัวทิฟฟานี่ต้องอะไรคะ
่ ต้องมารอค่ะเวลา
เอ่อต้องต่อเวลา
ห้าโมงห้าโมงเวลากะเทยอ่ะแม่ เวลากะเทย
เอ้ยตอนนี้ <laughs> มาแล้วเอ
เมาแล้ว เมาแล้ว
เมาทิพย์เหรออีดอก
อ <laughs> อะไรนะ
เมาทิพย์เหรออีดอก
ไม่คือจริงๆยังไม่ได้กินเรากินนี่ค่ะน้ำผลไม้
นี่น้ำผลไม้
อาชนช
เชียร์ค่ะ
นตอนนี้นะคะเมนูอาหารเราก็มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะอุ้ยหลากหลายมากเลยนะคะ
แนะนำเมนูอาหารหน่อยสิคะคุณโย
มันเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะคะพี่เอสมอน
เรามีเชฟระดับหนึ่ง
พีเอสมอนแล้วหนึ่ง
เอออ้าว <laughs> มาถ้าพูดถึงในเรื่องของชื่อเมนูอาหารเนี่ย
พี่พุกค่ะ อย่าพูดถึงกันเลยดีกว่า
ขออนุญาตโยนใหม่นะคะเอาเริ่มเลย
อ่ะ หล่อนในฐานะที่หล่อนเป็นคนดูแลพวกฉันสามคน แล้วหล่อนเป็นคนสั่ง
Ladies and gentlemen, welcome back to our second set.
เมนูแรกคือ
I go by the name of Adrian, Thailand's very own
ข้าวเกรียบ ปากหม้อ
เออ
West Ham piano.
เมนูต่อไป
กุ้งจุบแป้ง
We're here to bring you some jazz and
ทอดง่ายๆเลย
เออ
soul
อ่าอันนั้นที่หล่อนกินอยู่
tonight.
มันทอดไง
เออ อ่ะ
มันทอดชุบเกลือ
<laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็น
Recorded by the modern day legend.
เนื้อวัวนี่ แหละเนื้อสเต็กเนื้อกูโดนร้านเขาฟ้องแล้วนะตอนเนี้ย
คือจริงๆอ่ะก็คือเป็นชื่อเมนูที่เราจำไม่ค่อยได้เนาะก็ต้องบอกตามตรงเนาะก็ขออนุญาตไม่บอกชื่อเมนูละกันเพราะว่าเราก็ให้พี่เขาแบบแนะนำมา
เออ เราก็เป็น feel นี้จิ้มจิ้มเอาลูก
ใช่ค่ะอ่ะขอโยชิมละกันนะคะเนื่องด้วยเนี่ยโยชื่อโยชิแล้วก็ชื่อจะเป็นค่อนข้างแบบว่าญี่ปุ่น Japanese นิดนึงดังนั้นเนี่ยโยจะชิมอาหารอิตาเลียนค่ะ
เออ เออ เริ่มที่
<laughs> เราได้
เริ่มเลย
เราได้อ่ะพี่บุ๊กฝากนำซูชิมาหน่อยสิคะอ่าเห็นไหมราคานี้ก็คือซูชินะคะเริ่มเลยขออนุญาตจิ้มเลยละกันเนาะ
จิ้มเลย
เพราะว่ามันเป็นคำเดียวกินแล้วจบคือเวลาเราไปกินข้างนอกอะเราอย่าทำให้เขารู้ว่าเรากินไม่เป็น
เออ
อืม
ดีไหมคะ
เจียมเจียมเจียมค่ะ
เยี่ยมเจียมเจียม
ของฉัน ฉันควรกินอะไรดีอะหล่อน
ชื่อเอสมันต้องกินเมนูไหน
เอสมอน กินกุ้ง
โอเคถ้ามาถึงกินกุ้ง
เป็นคนใต
อ๋อเป็นคนใต้
้เป็นคนใต้กินกุ้ง
ว่าพรื้ร้อยร้อยแรง
ร้อย ร้อยมากค่ะ
มาคุณบุ๊กบ้างนะคะชื่อเมนูอะไรนะคะ
ชื่อเมนูสปาเกตตี้ something
โอเค เออโอ้ย How do you feel โอเค
เคียวอยู่
บอกเช็คด้วยค่ะของอยู่ในปากเนาะ
เออ เดี๋ยวโดนอีกนะ เดี๋ยวโดนอีกนะ เราเดี๋ยวโดนอีกนะ
I'm so sorry ค่ะมามอิ่มมากสุดๆอาหารอร่อย
สุด
อร่อยมากอร่อยม่าก
ทุกเมนูเลยใช แล้วตอนนี้อากาศดีมากเย็น
อากาศดีมากหนาวมากตอนนี้แบบว่าผิวแห้งมากตอนนี้เพราะหนาวมากๆพี่บุ๊กหนาวไหม
หนาวมาก แต่ว่าแบบคือผิวมันต้องแห้งป่ะอากาศหนาวอย่างเงี้ย
มันต้องชุ่มฉ่ำแม
ไขมันยั่งไงอะมอน
ยังไงมีอะไรแนะนำพี่ๆทั้งสองคนไหมเออ
เรามีของดีมาแนะนำเชื่อไหมว่าเอามาคือใช้ดีมากจนอยากจะมาแชร์ต่อให้กับ
เออ
จริงเหรอคะ
พี่ๆตัวนี้นะคะเป็น nuzella Skin Repair Serum เป็นตัวนี้ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นทำให้ผิวหน้าแข็งแรงต่างๆ ส่งต่อความสวย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องโยมากๆที่แบบ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พามาทานอาหาร แล้วก็ยังมีเคล็ดลับดีๆให้เราทั้งสองคนด้วย
ใช่แม่
จิบไวน์กันสักหนึ่ง
โอเค
สวยแล้วก็ต้อง เชียร์ค่ะวันนี้
ค่ะ
ดีๆนะ โอเค ได้ไหมได้ไหมหรือไม่
ได
ได้
ได้
้
จ้ะแม่
ได้
สวย
ไม่ขอขอได้เลยนะ
เออ
ไม่เอาได้อยู่นะ
เออ
ไหลเลยไหลไหลไหลหน้าไหลแล้ว
โอเค
แก้มอะไหลเลย
แก้มไหลลงมาแล้ว ตึกแข็งมาก
เลิศไหมล่ะจ้างคนมีตำแหน่งมาถ่ายรูป
ไอพวกแก๊งชายแท้
เออ
เออบูลลี่อีกแล้วค่ะ
ไอพวกแก๊งชายแท้
กูไม่ถ่ายค่ะ บูลลี่เหรอ
ก็การมาที่สถานที่สวยๆนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่เราจะลืมทำเป็นไปไม่ได้เลยก็คือการทำคอนเทนต์นะคะทุกคน นี่ตอนนี้ก็พวกเราก็กำลังทำคอนเทนต์นะคะ ถ่ายรูปวิวสวยๆ อากาศดีมาก อยากให้ทุกคนได้มาค่ะ จริงๆ ค่ะตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราทำคอนเทนต์เนาะก็เป็นเมาท์มอยตามภาษาเพื่อนส่
ใช
าว แล้วเราก็กำลังจะเก้วกันแล้ว
ค่ะ
ก็วันนี้สนุกสนานนะคะ รู้สึกชอบใครชอบเราสามคนหรือว่าอยากให้เราสามคนเนี่ยทำรายการด้วยกันก็คอมเมนต์มานะคะอ่ะฝากผลงานดีกว่า
happy คอมเมนต์ใช่ ค่ะก็บุ๊กนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นนักเขียนคอนเทนต์ แล้วก็มีสอนพิเศษภาษาจีนนะคะยังไงก็ติดตามกัน
ไม่แต่ได้ข่าวว่าเราอ่ะมีมีโปรเจกต์ปีหน้านี่ว่าเราจะแบบเป็นผู้เข้าประกวดอีกสักหนึ่งรอบหรือเปล่าหรือยังไ
เอ
เออเราอีกไหม
ง
ขออุบไว้ก่อน
อ่าคุณเอสมอนดีกว่า
อ ค่ะก็ฝากผลงานนะคะ มีรายการทอดปลานิลค่ะที่ on air อยู่นะคะ แล้วก็มีเป็นเอ่อสอนบุคลิกภาพด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนางงามหรือว่าบริษัทต่างๆ ก็รับสอนค่ะ
จะบอกว่าเจ้าเนี่ยเขาเป๊ะอยู่แล้วเรื่องสอบบุคลิกภาพอ่ะ
สอนตั้งแต่มารยาทบนโต๊ะอาหารนะ
ใช
เมื่อกี้คือจะช่นนางก็บอกว่าจับแก้วแบบนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะอ่า
ถูกต้องมันติดตัวค่ะแล้วก็ฝาก
ถ้าใคร
ไอ จี ด้วยละกันนะคะ
อ่า
เอสมอน นะคะ S S O M O N ค่ะ
เนาะถ้าใครอยากเรียนบุคลิกภาพก็ทางนี้ ถ้าใครอยากเรียนภาษาจีน
ก็ทางนี
ก็ทางนี้นะคะ
้
ถ้าใคร
อยากเรียนอะไรดี เรียนทำยำก็ต้องทางนี้
คิดไม่ทัน อ่าทำยาม
เอ
ใช่ยำยำกลับ
โอเควันนี้
อ
มาเปิดแล้ว
ใช่ ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมาก
ขอบคุณนะคะ
ๆ นะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
วาร์ปกลับมาที่บ้านนะคะ ตอนนี้เนี่ยโยก็ล้างหน้าล้างตาเปลี่ยนชุดพร้อมนอนแล้วนะคะ นี่ก่อนนอนนะคะ เราก็จะใช้ nuzella Skin Repair Serum นะคะ หยดไปแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ไม่ลืมนะคะ ดูแลสุขภาพผิวกันค่ะทุกคน และอยากจะบอกว่าทางแบรนด์ nuzella นะคะ เขามีผลิตภัณฑ์น้องใหม่ค่ะทุกคน แป๊บนึงนะ ขออนุญาตทาเซรั่มก่อน นี่ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์น้องใหม่ของทางแบรนด์ nuzella นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ nuzella Facial Treatment Essence ค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น nuzella Facial Gel Wash ค่ะทุกคน เป็นแบรนด์น้องใหม่แล้วก็ใช้ดีมากๆค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสั่งซื้อนะคะ ก็ไปสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ nuzella Official ที เอช ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัว ไปนอนแล้วนะคะ Good night ค่ะ